สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเปรียบเทียบเฮ้ยเปรียบเทียบเฮ้ยถูกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ เสียงสังเคราะห์ของ AI 3 เจ้าดังในประเทศไทยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ Siri ผู้ส่งประกวดนะครับ บริษัท Apple นะครับ ตัวที่2นะครับ Google นะครับ ผู้ส่งประกวดก็ Google นะครับ และตัวที่ 3 คือบอทน้อยนะครับ บอทสัญชาติไทยเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ผู้ส่งประกวดเลยก็คือบอทน้อย Consulting ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเกณฑ์ในการเปรียบเทียบของผมนะมีอะไรบ้าง หลักการในการเปรียบเทียบผมจะให้ AI เสียงสังเคราะห์ทั้ง 3 นะครับ อ่านประโยค 4 ประโยคดังต่อไปนี้ครับ เช้าฟาดเฮ้ย เช้าฟาดเย้
2,000 years later.
เช้าฝาดผัดฟัก เย็นฝาด ฟักผัด ประโยคที่ 2 หมูหมึกกุ้ง 011 231 ประโยคที่ 3 ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กคาราโอเกะ ประโยคที่ 4 กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน โอ้ my god โอ้ยกว่าจะอ่านจบยังเหนื่อยเลยนะครับ เรามาดูว่าเสียงสังเคราะห์ทั้ง 4 เนี่ยอ่านออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเกณฑ์การให้คะแนนนะฮะเราแบ่งเป็น 3 ด้านได้แก่ 1 คือเรื่องน้ำเสียงที่ใกล้เคียงกับภาษามนุษย์มากที่สุด 2 การเข้าใจภาษานะครับ แล้วก็ 3 คือการใช้งานง่าย การใช้งานง่ายที่คือการที่สามารถที่จะนำไฟล์เนี่ยออกมาเพื่อนำไปใช้ในการทำ YouTube นะครับ หรือว่าการใช้ในการพากย์หนังพากย์เสียงต่างๆ ต่อไป ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูการ battle ครั้งนี้ได้เลยตัวแรกครับ เริ่มจากตัวของ Siri นะครับ ซึ่งทาง Apple ส่งเข้าประกวด
เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฝากฟักผัด หมู หมึก กุ้ง 011 231 ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก เคเรโอกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน โอไมคาร์ด
โอ้โห เรียกว่าจบไปแล้วนะครับ ประโยคก็จะมีเพี้ยนเยอะพอสมควรเนาะ อย่างผมอ่าน 231 นะก็อ่านว่า 231 นะครับ คาราโอเกะก็ไม่ใช่ก็เป็นคาราเกะอะไรไม่รู้นะครับ โอ้ my god ก็ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างอื่นเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวถัดไปเป็นทางของ Google บ้างนะครับ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฝากฟักผัดหมูหมึกกุ้ง 011 231 ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กคาราโอเกะกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันโอ้มายก๊อด
ต้องยอมรับว่าของ Google เนี่ยก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับคาราโอเกะอ่านถูกด้วยนะ แล้วก็น้ำเสียงโอเคเลย ต่อมานะครับเรามาฟังของบริษัทไทยเพียงหนึ่งเดียวอย่างบอทน้อยบ้างนะครับ
เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฝากฟักผัด
โอ้โห มาเนียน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 
หมูหมึกกุ้ง 011 231
โอ้โห อ่านเลขถูกด้วย
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก คาราโอเกะ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน โอไมก๊อด
โอ้ ผมว่าก็น่าจะชัดเจนนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูในแต่ละด้านเลยนะครับ ด้านแรกเลยสำหรับคะแนนนะ เรื่องของน้ำเสียงนะ ในใจผมนะ ผมให้ botnoi ชนะเลิศนะครับผม ของ Google เนี่ย คือแน่นอนว่า Siri เนี่ยตกกระป๋องไปเลยนะครับ มันก็จะมาเจอระหว่าง Google กับตัว botnoi แต่ผมว่า botnoi เนี่ยการเว้นวรรคนะครับหรือ accent เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุด สุดยอดครับ ต่อมาอย่างที่ 2 คือการเข้าใจภาษาผมให้ตัวของ botnoi กับตัวของ Google เสมอกัน Siri ต้องยอมรับว่าอ่านผิดเยอะมากเนาะเราตัดทิ้งไป แต่ตัวของ Google เนี่ยก็จะมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของการออกเสียงคาราโอเกะที่ถูกต้อง แต่ตัวของ botnoi เนี่ยก็ยังออกเสียงคาราโอเกะไม่ถูกต้อง แต่ก็ไปได้ตัวของ 231 ผมถือว่าให้เสมอกันนะครับ อย่างที่ 3 คือการใช้งานง่าย ทั้ง 3 ตัวนะครับ ถ้าถามว่าอะไรใช้งานง่ายสุดคงต้องตอบว่าเป็นของ botnoi เพราะอะไรครับ botnoi สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ออกเป็น MP3 ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้ โดยถ้าเกิดการดาวน์โหลดจริงเนี่ยเสียงเพลงด้านหลังเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ แต่ในขณะที่ถ้าเป็นของตัวของ Google นะครับกับตัวของ Siri เนี่ย การที่เราจะนำเสียงมาใช้เนี่ยวิธีการเดียวเลยก็คือเราจะต้องอัดเสียงจากการพูดของเขาออกมา ซึ่งเสียงก็จะไม่มีความชัดเจนเหมือนแบบที่เราดาวน์โหลดมาครับ และสำหรับวันนี้นะที่1นะในใจของผมสำหรับเสียงสังเคราะห์เลยก็คือ botnoi นะครับ ส่วนเหตุผลเนี่ยก็เป็นไปตามคะแนนที่ให้มาเลยเนาะ botnoi มีความโดดเด่นนะครับ ในเรื่องของน้ำเสียงนะครับ แล้วก็การใช้งานที่ง่ายครับผมสำหรับวันนี้นะครับ การรีวิวเสียงสังเคราะห์ AI 3 ยอดฮิตในไทยก็จบลงที่นี้ครับ ขอบคุณครับ